เริ่มแล้ว ฝรั่งชอบเที่ยวกัน
So, smile fast.
โอ้ย น่ากลัว ใจไม่กล้าพอ มันฝรั่ง ดูน้ำตก เตรียมตัว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว